สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเมียหลวงกางทะเบียนสมรสแฉโดนนอกใจตลอดเคยจับได้คาโรงแรม จากกรณีเอิญโผล่แฉแม่น้ำหนึ่งแย่งสามีชื่อว่าฟลิม ซึ่งเป็นลูกน้องแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งเอิญเมียหลวงได้มาออกรายการถกไม่เถียงทางช่อง 7 HD โดยมีทินโชคกมลกิจเป็นพิธีกร เพื่อมาชี้แจงกรณีออกมาแฉเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังแย่งผัว ซึ่งก็คือแม่น้ำหนึ่งโดยเอิญเมียหลวงเล่าว่าที่ผ่านมาสามีมักนอกใจเธอตลอด บางครั้งจับได้คาหนังคาเขาที่โรงแรม บางครั้งก็เจอเป็นข้อความทำให้ทะเลาะกันรักๆเลิกๆกันมาโดยตลอด แต่ฝ่ายชายก็จะมาง้อขอคืนดี ทั้งคู่อยู่กินกันมา 10 ปีมีลูกกับฝ่ายชายด้วยกัน 2 คน คนโตอายุ 6 ขวบคนเล็กอายุ 8 เดือน โดยมีการจดทะเบียนสมรสหลังจากมีลูกคนโต พร้อมได้นำทะเบียนมาให้ทางรายการเผยแพร่ให้ดู จนล่าสุดที่มีข่าวกับเจ้าแม่คนดัง เนื่องจากเธอมาสังเกตว่าพฤติกรรมของสามีเริ่มเปลี่ยนไป กระทั่งมีแชทปริศนาทักมาหาเธอช่วงดึกๆ บอกว่าเธอกำลังจะโดนนอกใจนะ ก็ไปถามสามี แต่ตอนนั้นเขาขอคุยกับคนที่ทักมา และบอกว่าน่าจะเป็นการใส่ร้ายจากคนที่อิจฉาในที่ทำงาน แต่หลังจากนั้นพฤติกรรมก็เริ่มเปลี่ยน ฟลิมหรือสามีเธอเริ่มใส่ของแบรนด์เนม ต่อมาก็ไม่ค่อยกลับบ้าน เริ่มไปค้างที่ทำงานบ่อยๆ มีการโพสต์รูปภาพใกล้ชิดกับเจ้าแม่ใบ้หวยทั้งรูปหมู่และภาพคู่ หลังแยกกันอยู่ประมาณ 1 เดือนฝ่ายชายเริ่มโพสต์รูปพวกนี้ลงสตอรี่ทั้งเที่ยวทะเลรูปที่เจ้าแม่คนดังคนนั้นถือกระเป๋าของสามีเธอ ภาพเที่ยวภูเขาที่ผู้หญิงจะโพสต์เห็นภาพแค่ด้านหลังของเขา ส่วนฝ่ายชายโพสต์มุมคล้ายกันแต่ฝ่ายชายโพสต์จะมีภาพหัวใจมาปิดรูปผู้หญิงไว้ และเมื่อถามว่าตอนนี้ยังรักสามีอยู่ไหมเธอบอกว่ายังรัก อยู่กินกันมา 10 ปีไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดใจ ที่ผ่านมาพอทะเลาะกันเขาก็จะมาง้อ แต่คราวนี้มาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลย เขามาขอหย่าและเสนอให้เงินตนเดือนละ 20,000 บาท แต่ตนไม่รับข้อเสนอเลยตอบประชดเขาไปว่าให้เอามา 2 ล้านแล้วเราจะยอมท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ